อุตตะ ปฏิตุปฏิตะกระมังมออันนี้ก็เรียกว่าเขียดบักจิกครับผมโอ้ยนะครบหรือเปล่ากินได้หรือเปล่าไม่รู้แต่โอ้ยตัวเขียวๆนี่ครับโอ้ยคิดว่าเขียดบักจิกครับโอ้ยเป็นแต่ปนเสียบไปว่าอ่ะขอยัดหยอกเขียดบักจิกนะจะเอะจะเอะว้าเนี่ยคำนะว้าขายืดเงาเงาครับนี่โอ้เป็นแต่คอยเงาแต่ว่าอ่าเราจะหยอกเขียดบักจิกครับ จะเอะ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 จะว้า นั่นนะครับนี่คือว่าเขียดบักจิกทักนะครับโอ้บางเนี่ยด่าไก่โอ้ยด่าบานแพร่แวอยู่น่าจะเป็นเพศเมียนะครับนะโอ้หีตูดบุญกูด้วยนี่บูบางแน่ว่าเรามาดูแอบดูหีเขียดบักจิกครับเราจะสูบเราเราตะมอนตะตะโนมือเบยหีเขียดบักจิกครับผมขออนุญาตจากอะไรนะครับมันเป็นจะมีอารมณ์ว่าผมเห็นหีเขียดบักจิกแล้วผมมีอารมณ์ทางเพศครับโอ้ยอ๋อพระพี่โอเคนะครับนะทำมาฝากพี่ฝากน้องมีหน่อยไม่เขียวไม่เยอะแหละนี่ละอย่าลืมกดแก้โอ้ไม่กดไลค์กดแชร์นั่นนะ เฮ้ยวันผู้ที่ตามไลค์กับมิสซอรอนะมั้งเจ้าเนาะอืมกดติดตามไม่หนุนมันมันไม่เสียหายหรอกเนาะไม่ต้องเม้นหรอกว่าแก้ไหมแก้ยุแก้ยุไม่ต้องบอกหรอกรู้เรื่องหมดแหละเฮ้ยนะนี่ละ สายสายไฟใหม่ไม่ยินหน่อยคิ้วก้ม ปุ๊บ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 ไปละไปละไปละ